도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 네 심장은
สวัสดีค่ะนักเรียน
paradise.
ในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อนะคะ อากาศและความสำคัญของอากาศค่ะ นักเรียนคิดว่านะคะ อากาศมีความสำคัญอย่างไรต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ และมลพิษทางอากาศสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร ให้นักเรียนนะคะลองสังเกตที่ภาพนะคะ ตัวอย่างทั้งสองภาพนะคะ ภาพด้านซ้ายและภาพด้านขวานะคะ นักเรียนมองเห็นถึงความแตกต่างกันไหมคะ อ่าในภาพทั้งสองภาพนี้นะคะ มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวนักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าต้องการที่จะไปอยู่ภาพด้านไหน ระหว่างด้านซ้ายและด้านขวา ถ้าเป็นตัวคุณครูเองนะคะ ก็คงจะเลือกอยู่ที่ภาพด้านซ้ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าภาพด้านซ้ายเนี่ยดูจากภาพแล้วเด็กยิ้มแย้ม แต่ภาพด้านขวาเนี่ยนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะ เด็กทั้งสองคนเนี่ยหน้าตาเศร้าหมองนะคะ ใส่แมสนะคะ เนื่องจากว่านะคะ เขาน่าจะอยู่ในพื้นที่นะคะ ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ มีตึก มีการปล่อยควันเสีย ควันพิษนั่นเองนะคะ อาจจะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะ และทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายนะคะ รู้สึกระคายเคือง รู้สึกไม่โอเคกับการหายใจนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นภาพด้านซ้ายนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าไม่มีควันนะคะ ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เป็นสภาพแวดล้อมที่เขียวชอุ่มสวยงาม และก็ทำให้เรารู้สึกว่าน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ อากาศนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะกับชีวิตของคนเรานะคะ ไม่ใช่แค่คนเรานะคะสัตว์พืชนะคะก็ยังมีความสำคัญ ยังต้องอาศัยอากาศในการดำรงชีวิตอยู่นะคะ จะมีความสำคัญอย่างไรนะคะ และอากาศจะมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง สามารถใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง มีความสำคัญอย่างไรต่อคน มีความสำคัญอย่างไรต่อพืช มีความสำคัญอย่างไรต่อสัตว์ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันค่ะ อากาศรอบตัวเรานะคะนักเรียน อากาศนะคะเป็นสสารนะคะที่นะคะอยู่ในสถานะของแก๊สนะคะ จะอยู่รอบๆบริเวณตัวเรา อยู่ได้ทุกหนทุกแห่งนะคะ สสารนะคะก็คือสิ่งที่มีมวลหรือว่ามีน้ำหนักนะคะ ต้องการที่อยู่และก็สามารถสัมผัสได้นะคะ อากาศนะคะก็คือสสารนะคะที่อยู่ในสถานะแก๊ส อยู่ในทุกหนทุกแห่งนะคะ บริเวณรอบตัวเรานั่นเองนะคะ อากาศนะคะไม่มีสีนะคะ ไม่มีกลิ่นนะคะนักเรียน แต่จะมีส่วนประกอบนะคะ แยกย่อยออกไปนะคะ ประกอบไปด้วยแก๊สชนิดต่างๆ ไอน้ำนะคะ และละอองต่างๆนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูที่ส่วนประกอบของอากาศนะคะ ในส่วนของอากาศนะคะ จะมีปริมาณแก๊สไนโตรเจนนะคะ มากที่สุดนะคะ คือพื้นที่สีชมพูนะคะ มีอยู่ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองนะคะ ในพื้นที่สีฟ้าคือแก๊สออกซิเจนนะคะ เป็นแก๊สที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเราใช้ในการหายใจนะคะ เพื่อการดำรงชีวิตค่ะ ต่อมานะคะ ในพื้นที่สีเขียวนะคะ ก็คือแก๊สอื่นๆนะคะ มีอยู่แค่ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้แก่นะคะ แก๊สอาร์กอน ไอน้ำ และฝุ่นละอองค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ คือส่วนที่เล็กที่สุดคือสีเหลืองนะคะ คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มีอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เป็นแก๊สที่มีความสำคัญมาก เพราะว่าจะใช้ในกระบวนการสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะ เมื่อเรานะคะได้ทราบเกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับสมบัติของอากาศกันค่ะ อากาศนะคะนักเรียนมีคุณสมบัติเป็นของตัวเองนะคะ หนึ่งนะคะก็คือเมื่อนักเรียนนะคะลองทดสอบเป่าลูกโป่งดูนะคะ ปรากฏว่านะคะลูกโป่งจะมีการขยายตัว นั่นก็คือเกิดจากแรงดันของอากาศนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะคุณสมบัติแรกก็คืออากาศมีแรงดันทุกทิศทางค่ะ สองนะคะ ถ้านักเรียนนะคะสังเกตดูนะคะจะเห็นว่านะคะ อากาศมีมวลนะคะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตนะคะจากการทดสอบเป่าลูกโป่งดูนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะเป่าลูกโป่งดูแล้วนะคะ อ่า ลองบีบดึงนะคะ อากาศเนี่ยก็จะลอยออกมานะคะ เวลาเราสัมผัสนะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามีลมออกมา และอากาศนะคะก็ต้องการที่อยู่อาศัย เพราะว่าเมื่อเราปล่อยลมออกมาจากลูกโป่ง หรือว่าปล่อยอากาศออกมาจากลูกโป่งนะคะ อากาศก็จะวิ่งเพื่อหาที่อยู่อาศัยใหม่นั่นเองค่ะ แล้วอากาศมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ ความสำคัญของอากาศนะคะ หนึ่งเลยนะคะนักเรียน อากาศนะคะ ใช้ในการหายใจของสัตว์นะคะ สัตว์ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ มนุษย์ก็ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อสร้างพลังงานให้กับร่างกายนะคะ เพื่อการดำรงชีวิตค่ะ ต่อมานะคะ พืชนะคะ ใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหารของพืชค่ะ อีกหนึ่งความสำคัญนะคะก็คืออากาศจะช่วยกรองความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ที่ส่องมายังโลกจะทำให้อุณหภูมิบนโลกไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านสำหรับคนเก่งนะคะ การบ้านของคุณครูวันนี้นะคะคือ ให้นักเรียนนะคะนำคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ไปเติมลงในข้อความที่คุณครูเว้นช่องว่างไว้ให้ถูกต้อง และให้สัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ นักเรียนคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพผลงานตัวเองมาโชว์คุณครูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ